วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายเจียอี้เหมิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียว แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ดร.ชาญชัย ชัยรุ่งเรือง ประธานมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เข้าเยี่ยมคารวะนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ณ ห้องรับรอง อาคารรัฐสภาหนึ่ง ซึ่งประธานรัฐสภาแสดงวิสัยทัศน์ความร่วมมือทางการศึกษาด้านภาษา พร้อมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจีนกับมหาวิทยาลัยหัวเฉียว โดยพร้อมสนับสนุนทุนการศึกษาแก่ข้าราชการไทยไปศึกษาภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียว ภายใต้ชื่อโครงการนี้ห่าววออ้ายหนีที่เน้นส่งเสริมให้ทุนการศึกษาแก่ข้าราชการครูที่สมัครใจเรียนต่อภาษาจีน แล้วนำองค์ความรู้ที่ได้รับกลับมาพัฒนาแบบต่อยอด ให้คนไทยสามารถพูดภาษาจีนได้มากถึง หนึ่งล้านคน ในระยะเวลาสั้นๆ เพียง สองถึงสาม ปี เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ และให้ประเทศชาติพัฒนาสู่การก้าวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะจัดโครงการนำร่อง หนึ่งร้อย คน พร้อมสานความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ ขณะที่นายเจียอี้เหมิน กล่าวว่า ในขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียว ผสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เริ่มโครงการเปิดวิทยาเขตด้านการศึกษาภาษาจีน พร้อมจัดให้มีการเปิดสอนผ่านระบบโทรทัศน์ดาวเทียม และยังกล่าวชื่นชมวิสัยทัศน์ของประธานรัฐสภาถึงโครงการดังกล่าว พร้อมเร่งผลักดันสานความร่วมมือหารือกับทางรัฐบาลจีนเพื่อสนับสนุนโครงการ เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น